สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิธีการหาหรมแบบตั้งหารนะครับ วิธีการนี้นะครับจะใช้ในการหาหรม ของเลขที่เป็นจำนวนมากๆนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับก็จะมี 720 1512 แล้วก็ 1584 นะครับ วิธีการนะครับเราก็จะหาหรมทีละคู่ครับ คู่แรกนะครับก็จะเป็น 720 กับ 1512 นะครับ ให้เราดูครับว่าเป็นเลขไหนเป็นเลขน้อยนะครับ ในที่นี้นะครับ 720 เป็นเลขน้อยครับ ก็จะเอา 720 คูณ อะไรครับ คูณ 2 ครับ นะครับ ได้ 0 ได้ 4 ได้ 1 4 ครับ เพราะฉะนั้น 720 คูณ 2 นะครับ ได้ 1440 นะครับ จับหักลบกันครับ ได้ 2 ได้ 7 ครับ ดูเลขถัดมาครับว่าตัวไหนเป็นเลขน้อยครับ 72 เป็นเลขน้อยใช่ไหมครับ เราก็ดูครับว่า 72 คูณอะไรจะได้ 720 นะครับ ที่นี้ก็คือ 10 ครับ ก็ได้ 720 นะครับ ก็คือ 72 คูณ 10 ได้ 720 จับมาหักลบกันครับ ลบกันก็เหลือ 0 นะครับ เพราะฉะนั้นคู่แรกนะครับ หรมก็คือ 72 ครับ ครับ เรามาดูคู่ที่ 2 นะครับ คู่ที่ 2 ก็จะเป็น 72 กับ 1584 ครับ เลขน้อยนะครับก็คือ 72 ครับ 72 คูณอะไรถึงจะได้ เท่ากับหรือน้อยกว่า 1584 ครับ 72 คูณ 22 แล้วกันครับ 2 2 4 ครับ 7 2 14 นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ 4 8 5 1 โอ้โห โชคดีครับ 22 ครับ ก็จะได้ 1584 ครับ ลบกันได้ 0 ครับ เพราะฉะนั้น หรมของเลข 3 จำนวนนี้นะครับ ก็คือ 72 นั่นเองครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ